สวัสดีค่ะ KK Kanchana789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเพื่อนๆคะวันนี้มาชวนทานข้าวเย็นด้วยกันค่ะเพื่อนๆพิเศษนะคะวันนี้มีเมนูนะคะจะแนะนำนะคะทำสุดความสามารถเลยนะคะเพื่อนๆอร่อยมากคืนนี้นะคะทานดินเนอร์ใต้แสงเทียนนะคะที่ เจ้าฟ้าการ์เด้นโฮมนะคะนาบอนจังหวัดภูเก็ตค่ะ มาค่ะเพื่อนๆนะคะรับประทานด้วยกันนี่คือผัดกระเพรารวมมิตร ไก่นะคะ ใส่เครื่องในไก่ แล้วก็เนื้อไก่ค่ะเพื่อนๆเครื่องในไก่ก็จะมีกับกระเพาะไก่ แล้วก็ตับไก่ด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยววิธีการเคก็จะใส่ไว้นะคะใน คลิปนะคะใต้คลิป อร่อยมากๆเลยนะคะอันนี้ ทำสุดความสามารถโรยหน้าด้วยนะคะพริกแห้งนะคะเพื่อนๆพริกแห้งทอดกรอบนะคะนี่เป็นพริกแห้งทอดกรอบ ที่เคนะคะทำนะอร่อยมากนะคะสูตรนี้ แล้วก็ จะมีนะคะลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นน้ำจิ้มมะขามค่ะเพื่อนๆมีลูกชิ้นน้ำจิ้มมะขามนะคะเดี๋ยวก็จะทาน พร้อมกันนะคะเพื่อนๆเลยเป็นอาหารเย็นก็จะมีผักค่ะเพื่อนๆมีแตงกวาแล้วก็มี ยอดกระถินค่ะเพื่อนๆแล้วก็ มะเขือพวงนะคะเพื่อนๆอร่อยนะคะ มะเขือพวง ก็เก็บมาจากสวนนะคะปลูกเอาไว้ค่ะเพื่อนๆมีข้าวสวยค่ะเพื่อนๆกินแบบง่ายๆค่ะ นะคะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะคะเรียนเชิญเลยเชิญเลยนะคะ ดินเนอร์ใต้แสงเทียนนะคะด้วยกัน หิวแล้วค่ะเพื่อนๆเพราะว่า ใช้เวลาทำนะคะค่อนข้างนานเพราะว่าต้องเตรียมวัตถุดิบนะคะส่วนประกอบต่างๆนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราชิมกันเลย ผัด เครื่องในไก่กระเพรานะคะผัดกระเพรา รวมมิตรก็คือใส่เครื่องในไก่แล้วก็ เนื้อไก่นะคะเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ใส่ ใบกระเพรานะคะสีแดงกับสีเขียวค่ะเพื่อนๆ โอเคก็ เดี๋ยวลองชิมกระเพราว่ารสชาติเป็นยังไงแต่กี้ชิมแล้วนะคะอร่อย ยกหัวแม่โป้งให้เลยค่ะเพื่อน อร่อยมากเลย กินกับข้าวสวยไปกินแม่ทำงานอยู่ มานะคะเพื่อนๆมา กินข้าวเย็นด้วยกันค่ะเพื่อน เบกกี้อย่าร้อง พริกแห้งทอดกรอบอร่อยมาก เบกกี้อย่าร้องลูกแม่กำลังทำงานอยู่ ใบกะเพราใส่เยอะค่ะเพื่อนๆเพราะว่า ใบกะเพราสีแดงกับสีเขียว เบกกี้ทำไมลูก แม่กินข้าวอยู่ไม่ต้องดูเดี๋ยวให้ลูกชิ้น เดี๋ยวให้ลูกชิ้น ไม่เพื่อนลูกชิ้นน้องมาลองให้ เดี๋ยวแม่ให้ ตัวเล็กกินแล้ว พี่อย่าเสียงดังเดี๋ยวเพื่อนๆว่า เพื่อนๆขออนุญาตนำไปให้น้องก่อน ตัวเล็กกินแล้ว ตัวเล็กกินแล้วไม่ต้องกินแล้วตัวเล็กอะ ตัวเล็กกินแล้วไม้หนึ่งตะเกียหยิบไป ประจำเล็บพอวางไว้ตัวเล็กจะกิน แล้วตัวเล็กกินแล้วอิ่มแล้วลูก นี่ให้เบกกี้ เพื่อนๆ กระเพราอร่อย กระเพราอร่อยมาก พริกแห้งทอดกรอบ พริกแห้งทอดกรอบจะอร่อยมากๆ เคก็ผัดนะคะเก็บไว้กิน ตอนเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ เก็บไว้กินที่ทำงานด้วย เป็นอาหารเขาเรียกว่า authentic หมดแล้ว เพื่อนแม่มองอยู่นะ ไปอยู่ข้างนอกไปเมื่อกี้แม่ตี นั่งลง เพื่อนๆ มะเขือพวงค่ะ อย่าดัง กินลูกชิ้น ไม่ดังลูก อร่อยมากเลย ตอนตกลงไปข้างล่างเมื่อกี้ หล่นลงไปข้างล่างแล้ว เพื่อนๆกระเพราไก่ พริกแห้งทอดกรอบนะคะสุดยอดเลย อยู่ข้างล่างลูกนึง ที่รถมอเตอร์ไซค์อ่ะ พอแล้วนะพอแล้วนะ ต้องขอประทานโทษเพื่อนๆด้วยนะคะต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยค่ะ ลูกชายกวน เวลากินข้าวโชว์ไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆลูก ไม่เอาถูกที ไปอยู่ข้างนอก พูดแต่ยัง แม่กำลังกินข้าวอยู่ เพื่อนดุอยู่ เมื่อกี้ไปอยู่ข้างนอกเลยไป เพื่อนๆกระเพราไก่ กระเพราไก่กระเพราไก่รวมมิตร นอนไป เพื่อนๆใส่พริกแห้งลงไปให้หมดเลยค่ะ กระเพราไก่พริกแห้ง กระเพรานะคะเคใส่ใบกระเพราเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆปรากฏว่าใบกระเพราหายหมด พริกแห้งทอดกรอบนะคะโรยหน้าอร่อยมาก แซ่บมากค่ะ พริกแห้งค่ะเพื่อนๆทอดกรอบไม่เผ็ด พริกแห้ง กรอบมาก พริกแห้งกรอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ กินแล้ว อร่อยมากเลยค่ะมันเข้ากับเนื้อไก่ เพราะว่าเคใส่น้ำมันหอยนะคะ พอดีนะพอดีมากน้ำมันหอยก็ ไม่เยอะจนเกินไปแล้วนะคะแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปแล้วก็ ความหวานนะคะก็ใส่ น้ำตาลทรายนะคะ1ช้อนโต๊ะ ไม่เยอะ เพราะว่าไก่เยอะ เย้แม่ กินโชว์ทีไรนะคะจะต้องมีน้องไปกิน เดี๋ยวโดนตัดคะแนนนะ เอาเถอะ เดี๋ยวหยิบให้ เดี๋ยว กินไม่ได้ตั้งใจค่ะ กระเพราไก่อร่อยมาก แม่ทำงานอยู่บักเก้ ให้อยู่ข้างนอกเลยนะ เป็นไม่ได้ตั้งใจ ไปอยู่ข้างนอก สวยบักเก้หา เพื่อนๆ กระเพรา รวมมิตร โรยหน้าด้วย พริกแห้งนะคะเพื่อนๆอร่อยมาก ที่จริงนะคะกระเพราไก่ รวมมิตรเนี่ยนะคะสามารถใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปได้ด้วย ลูกชิ้นก็สรุปน้องมามากินแทนนะ เดี๋ยวเคเก็บไว้กินตอนเช้า ติดใจนะคะกระเพราของเรา อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เหลือแค่นี้เลยนะคะตอนนี้ แซ่บเลย My Senga I'm waiting for you เดี๋ยวเรียก My Senga มากินด้วยนะคะเพื่อนๆง่ายๆกระเพราไก่เราไม่จำเป็นต้องมาหั่นเองค่ะเพื่อนๆเพราะซื้อที่เขาหั่นนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะมา เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวต้องเก็บไว้กินพรุ่งนี้ พริกทอดกรอบนะคะอร่อยมาก ผัด กระเพราไก่ รวมมิตร ก็ใส่เครื่องในไก่ตับไก่ ก็คือใส่กระเพาะไก่ ที่กระเคใส่ พริกสดพริกสดนะคะพริกขี้หนูสด พริกขี้หนูสวนสด พร้อมกับ พริกแห้งทอดกรอบ จะทำให้นะคะกระเพราของคุณนะคะไม่น่าเบื่อ กินแป๊บเดียวก็หมด บางคนนะคะก็ทอด บางคนทำกระเพราแบบ ใส่ถั่วฝักยาวด้วยค่ะเพื่อนๆไม่อร่อย นี่คือกระเพราของแท้ เหลือแค่นี้แล้วค่ะเมื่อ เพื่อนๆคะ คลิปนี้นะคะน่าจะได้เวลานะคะนานพอสมควรแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเคต้องลุกขึ้นไปดูนะคะว่า กี่นาทีแล้ว 19 นาที กินต่อได้อีก โอ้กินจน เหนื่อยเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าทำเองมาทั้งซื้อทั้งทำทั้งอะไรต่ออะไรเสียเวลา ใช้เวลานานพอสมควร เพราะว่า ก่อนที่เราจะได้กระเพรานะคะเป็นจานเราต้องมีการเตรียม อุปกรณ์ค่ะก็ล้างใช่ไหม น้ำมันหอยเราก็ต้องเตรียมน้ำมันแล้วก็กระเทียม พริกขี้หนูสวนสดนะคะเราก็ต้องไปเก็บมาแล้วเราก็ล้างแล้วเราก็ตำ เพราะว่าเคเคก็ตำแล้วก็ทำนะคะเลยให้เพื่อนๆได้รับชม เพราะว่า เราไม่ได้เตรียมมานะคะเป็นวันๆมันจะไม่สด ทำกับข้าวนะคะอร่อย เป็นคนทำกับข้าวอร่อย กลมๆมีครบทุกรสค่ะ ก็อยากจะนะ ทำให้พี่น้องกินนะคะแต่ว่า <laughs> อยู่กันคนละบ้าน อร่อยมาก เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เคเคก็อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและก็มากินข้าวด้วยกันนะคะมาเป็นเพื่อนกินข้าวกับเคเค กระเพรารวมมิตรนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะคลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย